วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสองเจ็ด อำเภอเขมราฐร่วมกับตำรวจทางหลวง ตำรวจท่องเที่ยว และตรวจคนเข้าเมือง จับกุมตัวนายทองลาอายุ สามสิบสาม ปี นักศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยกศน.แห่งหนึ่งในพื้นที่ ขณะกำลังขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีน้ำเงิน ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไปส่งยาบ้าจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง เม็ดให้กับลูกค้าโดยจับกุมตัวได้บนถนนสายเขมราฐอุบลราชธานี เขตบ้านบาก ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โดยก่อนจับกุมตัวผู้ต้องหาพยายามขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปตามเส้นทางดังกล่าว ประมาณ ห้า กิโลเมตร เจ้าหน้าที่จึงวิทยุประสานตำรวจทางหลวง และหน่วยงานข้างเคียงช่วยสกัดจับ จนสามารถควบคุมตัวไว้ได้ พร้อมยาบ้าจำนวนดังกล่าวผู้ต้องหาสารภาพเพิ่งหย่ากับภรรยาได้ประมาณหนึ่งปีไม่มีงานทำ ไม่มีเงินเลี้ยงลูกวัยห้าขวบ จึงคิดสั้นหันไปรับซื้อยาบ้าจากเพื่อนชายชาวลาว ที่เกาะกลางลำแม่น้ำโขง มาในราคาเม็ดละ สิบ บาท มาจำหน่ายให้กับนักเรียน นักศึกษาและกลุ่มวัยรุ่นทั้งในและนอกพื้นที่ ในราคา สาม เม็ด หนึ่งร้อย บาท เพื่อหาเงินเลี้ยงชีพแต่ไปไม่รอดตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วง จึงควบคุมตัวพร้อมของกลาง ทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คดี คือสองปี